แต่ว่ายืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเราสติสัมปชัญญะครบถ้วนที่เราไลฟ์สด
ทวนไม่บ้า
ไม่โอเค
ไม่บ้าจริงๆค่ะเอาเอาไปตรวจได้เลยไม่เชื่อก็เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ได้มาให้กูแดกทัวร์น่ะทำอะไรดิฉันไม่ได้ค่ะฉันเป็นแมวเก้าชีวิต
วันนี้มาออกรายการเป็นยังไงบ้างอยากจะพูดอะไรบ้างครับ
เรา
คือคืออยากจะร้องไห้อ่ะ เพราะเมื่อวานเนี่ย รายการหนึ่งอ่ะพิธีกรชื่อดังเขาบอกว่าคนแบนฉันทั้งประเทศ เพราะฉันไม่เปลี่ยนสันดานคนจะแบนแต่วันนี้ฉันมาเนี่ย แล้วฉันเห็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ย ฉัน ฉันดีใจมากค่ะ ฉันไม่ได้โดนแบนค่ะฉันดีใจฉันยังมี ทางเดินอยู่ใน ประเทศนี้นะคะ ขอบคุณ พี่พี่น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านที่เมตตาฉันนะคะ ที่ ให้โอกาสฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
มัน เราโดนมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมกับกับสิ่งที่เราได้ทำออกไป <laughs> มันก็เป็นผลที่ทำให้เรา
เอาไม่งั้นย้อนกลับไปคุณแม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีการเตรียมกันไหมหรือว่าเขารู้กันไหมว่าเราจะทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับคุณแม่
ดิฉันเป็นเหยื่อค่ะท่าน
ยังไง
คือเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันน่ะเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ใช่เจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็นแบด
เหยื่อยังไง
พี อาร์ ฉันไม่ได้ทำพวกคุณทำค่ะนะคะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญและขณะนั้นที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยนะคะมดดำคนที่ขายอาร์ติยามกับแพรรี่เขาเดินเข้ามากับทีมงานอ่ะสิบกว่าคนมีทั้งมือถือทั้งกล้องใหญ่แล้วก็เข้ามาเราก็เล่นกับเขาเขาก็มีด่าดิฉันว่ามึงอะเอากระเทยทำผัวเราก็ไม่โกรธมึงอะไปขายอาหารเสริมให้มึงได้ก่อนกูขายน้ำพริกเราก็ไม่โกรธเพราะเราถือว่ามันคือการแสดงนะคะท่านแล้วก็บอกว่าโอ้ยรูปร่างมึงอย่างนี้เหรอกูเห็นแล้วกูก็ไม่เอาหรอกไม่มีอารมณ์เราก็ไม่โกรธคือหลอกหยอกล้อล้อเล่นไงแต่คลิปเหล่านั้นไม่ได้ออกสู่สายตาท่านสื่อมวลชนหรือว่าสาธารณชนหรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะดิฉันไม่ได้ขาย เป็นคอนเทนต์ของพวกเขาค่ะท่าน
อันนั้นเป็น แต่อันนั้นเป็นคลิปไลฟ์สดไม่ใช่เหรอแม่
ก็พวกเขาทำไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในฐานะแขกรับเชิญนี่ค่ะท่าน
แสดงว่าแม่ยืนยันว่าถูก
เป็นการแสดงค่ะท่าน
จัดเซตเหรอมีคนบอกให้แม่ทำ
ไม่มีค่ะก็คือว่ามันไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเขาเข้ามาก็เล่นกันหยอกล้อกันไปเขาว่าดิฉันเราก็หยอกล้อทีมงานก็หัวเราะกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเขาเขาเสร็จเขาก็กลับไปถ่ายของเขาเราก็นั่งแต่งหน้าจนเสร็จทีมงานก็มาเรียกไปเข้าฉาก
ค่ะ
เข้าไปก็คือไปเล่นกับเขาถ้าท่านเห็นอีกคลิปหนึ่งที่มีมีเต้นเพลงเด็กวัดน่ะ ก็คือพวกเขาก็เปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็แบบเต้นคุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ว่ากระชากวิกนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ร้องไห้นะโกหกบอกว่าร้องไห้ไม่จริงค่ะ ไม่มีเลยเพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำแค่หนึ่งนาทีก็ดึงลงมามันเป็นที่ข้อเป็นตะข่ายดึงลงมาก็จบแล้วดึงมาตรงเนี้ย
แม่ยืนยันแม่เห็นกับตาว่าแพรรี่ไม่ได้ร้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้แล้วเข้าไปในห้องน้ำบอกห้านาทีก็ไม่มีหนึ่งนาทีแล้วหลังจากนั้นนะมดดำยังพาดิฉันไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วมีมีวุ้นเส้นด้วยนะวุ้นเส้นน่ะ แล้วก็เจ้าของอะไรอาหารไอไอไอศครีมอ่ะฉันแล้วก็มีแจ็คแฟนฉันมีอาจารย์อุ๋ยชื่อดังแล้วก็มีอีกสิบกว่าคนฉันไม่รู้จักอ่ะแล้วมดดำว่าเป็นคนนำสวดได้ให้ฉันจุดธูปด้วยแล้วอาจารย์อุ๋ยก็ปักให้ฉันบอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดรายการแรก อี พี แรกของคุยแหลกแดกดับ อุ้ยแดกดึก แค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นนะคะฉันเข้าไปในห้องน่ะที่จะเตรียมถ่ายทำอ่ะคุณต้นชนลำพีอ่ะเจ้าของรายการยังมายกมือไหว้ฉันมาบอกแม่กินโน่นแฟนเขาก็มาชวนกินอันนั้นไม่อันนี้ก็อร่อยอร่อยไม่มีอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งจู่ๆมาเข้ารายการนะคะมดดำก็บอกว่า ไอ้ทีมงานเขาก็ทำเป็นดูอย่างเงี้ยดู ไอโฟน บอก อุ้ย ตอนนี้แพรรี่ร้องไห้ใหญ่เลย ไลฟ์สดอยู่แล้วก็วินาทีละหมื่นเลยฉันก็ตกใจแล้วมดดำบอกว่าแม่ขอโทษเขานะบอกได้ได้ค่ะแล้วแต่ท่านเถียงบอกว่ามันเป็นการแสดงทำไมต้องขอโทษและแจ็คแฟนฉันกับอาจารย์อุ๋ยเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่โต๊ะที่ท่านเห็นนะเขาก็ทำหน้า เงี้ยเหมือนแบบแม่หยวนอ่ะหยวนก็หยวนนะฉันก็บอกโอเคฉันก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาพอเสร็จแล้วอ่ามดดำบอกว่าอ้าวพวกเธอถ่ายทำเสร็จแล้วตัดต่อแล้วไปลงในเพจคุยแหลกแดกดึกนะ ก็แค่นั้นเองแล้วก็ไปลงตอนเช้าค่ะท่านแล้วทำไมคะ เออลงตอนเช้าทำไมคุณยังไม่หยุดด่าฉันนะคุณโพสต์ด่าฉันมาจนถึงบ่ายแล้วเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยหนุ่มกรรชัยไปออกรายการที่เล่าข่าวอะไรเนี่ยใส่ใส่ไข่บอกว่าฉันน่ะเป็น bad พี อาร์ ฉันไม่ได้ทำค่ะ พี อาร์ ตอนนี้พวกเขาทำค่ะแล้วบอกว่าฉันน่ะต้องเปลี่ยนสันดานถ้าคุณคิดว่าเรื่องของคุณใหญ่เส้นเลือดจะแตกก็เส้นเลือดจะแตกลองคุณมาอายุหกสิบสี่เหมือนฉันสิ ว่าเส้นเลือดแตกมันเรื่องใหญ่มากมันคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตลอดชีวิตนะคะฉันไม่มีลูกเลี้ยงฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะท่านลูกไม่เลี้ยงฉันค่ะท่านแล้วเสร็จแล้วบอกทำไมไม่ไปหารู้ค่ะเส้นเลือดแตกต้องไปหาหมออยู่แล้วแต่คนที่ทำให้ฉันเป็นเส้นเลือดแตกใครอ่ะก็เขาด่าฉันทำไมหนุ่มไม่เข้าไปดูในเพจเขาแล้วว่าโพสต์ด่าฉันมีคนที่เข้าไปด่าฉันเป็นเป็น รวมแล้วหลายหลายคลิปเกือบสิบล้านได้ด่าฉันจะเกือบแสนคนน่ะ
แม่แต่ประเด็นที่เขามาว่าคุณแม่มันเกิดมาจากการที่คุณแม่ไปดึงวิกเขา
อืม ท่านคะไอ้เรื่องดึงวิกเนี่ยเคยไปออกรายการแย่งซีนนะคะท่านแย่งซีนน่ะก็ฉันก็เล่นกับมันมันก็จะร้องอ้าวอ้าวก็แบบว่าไม่ได้ดึงจริงเพราะปัดป้องอะไรอ่ะก็แบบเป็นแบบ acting acting เพื่อทำให้รายการดังทุกรายการที่เปิดใหม่ต้องให้แม่ลีน่าไปเจิมแต่นี่แม่ลีน่าเป็นคนจริงใจคือแบบว่าถ้าหากว่าเชิญฉันไปล่ะแล้วฉันไปทำเป็นดัดจริตเป็นผู้ดีค่ะท่านมดดำแค่ค่ะใครจะดูค่ะท่านจริงไหมอ่ะฉันไปถึงแบบเอาว่ากูสงสารเพราะว่า อี พี แรกออกอากาศไปนะท่าน สิบห้านาทีมีคนดูแค่ห้าคนนะเทปพี่หม่ำฉันสงสารฉันแชร์มาเพจฉันได้ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วฉันตอนนั้นจะบอกโอ้ยคราวนี้ไปกูจะเล่นใหญ่ให้ดังข้ามคืนเลยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาซวยคนด่าฉันทั้งประเทศแบบนี้ไงท่าน
อ่ะแล้วแล้วก่อนที่แม่จะ
เพราะเขารู้สึกว่าการที่เราไปดึงวิกเขาเหมือนไปดึงหัวโขนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไอ้ศึกมาแล้วเขาต้องใส่วิกก็คือนั่นคือรูปลักษณ์เขาใหม่แล้วตรงนี้แม่คิดยังไง
ท่านคะ กระเทยอ่ะก็คือหัว เวลามันทะเลาะกันอยู่บนเวทีไงมันตบกันมันจิกมังกุฎมันกระชากหัวเลยค่ะ
แล้วก่อนที่แม่จะทำ
มันไม่มีหรอกค่ะ
ก่อนที่จะแม่จะทำแม่บอกแพรรี่ก่อนไหม
ท่านคะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมุติเขาด่าฉันนะมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทำผัวฉันยังไม่โกรธเลยมาแช่งฉันว่ามึงไปขายหาซื้อมึงให้ได้ก่อนเถอะ
อ่า อ่า
เยาะเย้ยฉันว่าฉันขายไม่ดีฉันยังไม่โกรธเลยท่านแล้วมาบอกว่ารูปร่างฉันน่ะเห็นแล้วจะแบบไม่มีอารมณ์ฉันก็ไม่โกรธ
อ่าอ่า
ท่านคะแล้วแค่แค่ฉันน่ะเห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาวฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โต
อ่า
เขาบอกเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำพี่เลน่า
ท่านคะ
ค่ะ
กระเทยทุกคนเขาก็ใส่วิกหมดละค่ะ
หนูไม่ได้ใส่ค่ะ
เออเวลา เวลาเวลาจะ กับผู้ชายอ่ะมันต้องถอดวิกไม่งั้นมันไม่มันเออ
แม่คะแต่กระเทยทุกคน แต่กระเทยทุกคนเนี่ยแบบบางคนเขาก็ไม่ชอบให้ดึงวิกหรือเปล่า
อ่ามันไม่ชอบให้เล่น
เออ
ไม่มีค่ะเมื่อวานนี้ฉันคุยกับเต๋าทีวีภูนั่นน่ะเจ้าแม่อันดับหนึ่งของประเทศนางก็เป็นกระเทย
หัวค่ะ
ไม่แต่พี่เต๋าไม่ได้ใส่วิกนะคะแม่
ไม่เขาก็เขาก็รู้ไงเพราะเขาอยู่ในวงการนี้มาสามสิบปีเต๋าก็บอกโอ๊ยอย่ามาดัดจริตค่ะกระเทยหัวเขาก็ตบกันกระชากผมกันบนเวทีไม่เคยเห็นเลยค่ะแย่งมงกุฎพีดีนางงามก็ไปตบนางงามต่อหน้าเวทีไม่เคยดูกันเลยคะวิ
คุณแม่มันเหมือนมันเหมือนว่ามันเป็นของสูงหัวแบบไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือคือหลายๆคนก็อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหม
เอามาเล่นฉันให้มามาดึงเพชรเนี่ยเอามาดึงสิเธอถามจริงนะมาดึง
อ่ะแม่สรุปสรุปวันนี้ที่แม่ออกมาพูดเนี่ยแม่รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกว่าเราโดนเป็นผู้กระทำถูกกระทำ
รู้สึกเสียใจหรือจะมาขอโทษหรือว่าจะดำเนินคดี
อืม
อ๋อดำเนินคดีไปแล้วค่ะท่านเมื่อวานนี้แจ้งความไปสามคดีก็คือ
ค่ะ
พี ดี พี เอ เพราะเอารูปฉันไปโพสต์ให้คนเข้ามาด่าฉันสองขู่เข็นให้ตกใจกลัวเพราะคุณปล่อยให้
ค่ะ
เอฟ ซี คุณเนี่ยเข้าไปบอกว่าจะมาตบฉันให้ซิลิโคนทะลุอีกรอบหนึ่งสามหมิ่นประมาทในการโฆษณาและวันเมื่อวานไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ไปด่าฉันอีกแต่ฉันไม่ฟ้องรายการเพราะฉันไม่ทะเลาะกับสื่อสื่อเป็นผู้มีพระคุณปั้นฉันให้เกิดฉันก็ฟ้องแต่เขาเช้าไปแจ้งความมาแล้วค่ะท่านแต่ว่าบันทึกประจำวันคงโชว์ไม่ได้นะมันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ
ครับถามงี้แล้วมีโอกาสจะถอนแจ้งความแล้วไปคุยกันดีๆไหมครับ
อืม
อ้าวถ้าสมมติเขามาขอโทษ ฉันคิดว่าต้องมีอยู่แล้วผู้ใหญ่เพราะว่าวันนั้นที่ไปโรงพักอ่ะไอ้นักข่าวอมรินทร์ทีวีก็ถามแม่จ่ายเท่าไหร่ถึงยอมความแบบอย่าพูดเรื่องเงินเขาหาว่าฉันหน้าเงิน
แม่จะไม่ขอโทษเขา
เขามาถามแล้ว
แม่จะไม่ขอโทษเขาหน่อยเหรอ
ลูกจ๋าขอโทษไปแล้วตอนที่มดดำให้ขอโทษและคลิปสื่อออกไปทั้งประเทศลูกไม่ได้ดูไม่ได้ทำกันบ้านเลยคะ
ค่ะ
อันนั้นอ่ะไม่งั้นไม่งั้นย้อนกลับไปตอนที่มดดำให้ขอโทษน่ะ
ไม่ ถ้า ขอโทษต่อตัวแม่
แม่ แม่ขอโทษแบบจริงใจหรือว่าขอโทษเพราะว่าโดน
อืม
เธอดูสีหน้าฉันเสียน้ำเสียงจริงใจมากดูทีนึงก็รู้แล้วใช่ไหมลูก
อ่ะจริงใจ อ่าใช่
ไม่ได้ตอเลย
แล้วแบบแล้วแบบตัวต่อตัวล่ะแม่แม่จะมีโอกาสได้คุยกับเขาไหม
ท่านคะดิฉันหกสิบสี่ อ่า
อ่ะแล้วทำไมอยู่ดี
ยศ ให้ฉันตอบก่อน
จะมีโอกาสได้ขอโทษเขาตัวต่อตัวไหม
ฉัน คือคือฉันน่ะหกสิบสี่แล้วนะคะท่านดิฉันถูกกระทำค่ะท่านเขาโพสต์ด่าดิฉันหยาบหยาบคายคายตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงสว่าง
ค่ะ ค่ะ
คนดูก็สิบกว่าล้านขายดีได้ตั้งสองล้านแปดมีเงินไปมั่นผู้ชายละ
อืม
แต่ฉันน่ะได้มาหักค่าช่างแต่งหน้าค่าตากล้องอะเหลือเจ็ดพันโดนคนด่าทั้งประเทศแล้วจะคนจะมาตบฉันอีกอะ
อืม อืม
อืม
เมื่อกี้เช้าฉันจะมาเนี่ยฉันไปแจ้งความหน้าโรงพักตำรวจต้องส่งฉันขึ้นรถนะคะมาถึงนี่ฉันต้องเข้าไปหลบข้างในไม่กล้าเดินออกไปข้างนอก
แต่ว่าตอนนี้ระแวงไปหมด
มันเจ็บจมูกเดี๋ยวต้องไปผ่าตัดอีกรอบค่ะท่าน
ค่ะ
เช็ด
เพราะว่า
พี่ลีน่าค่ะอีก
มันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวมันเบี้ยวค่ะท่าน
ค่ะ เหมือนมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยคือตอนกลางคืนเราขอโทษไปแล้วเนอะแม่เนาะพอตื่นเช้ามาทำไมเราไลฟ์แล้วเหมือนเราพูดอีกอย่าง
อืม
คือถ้าท่านดูให้จบนะคะมันเป็น เอฟ ซี มัน ห้าพัน คนเข้ามาด่าดิฉันถล่มดิฉัน
ค่ะ
แล้วดิฉันก็มาเห็นที่เขาโพสต์เราก็เลยชี้แจงไงแบบเอ้ามันไม่ใช่นี่มันเป็นการแสดงคุณก็ด่าฉันทำไมคุณจะต้องมามาด่ากันไปด่ากันมาก็จบไม่มีอะไรก็เป็นการแสดงทุกครั้งเวลาไปออกรายการมาน่ะนะเราก็บอกเป็นการแสดงนะลูกก็จบได้ดีนี่คะอันนี้ก็การแสดงมันไม่มีอะไรจริงๆกับท่านถ้ามีเขาต้องโวยวายดิฉันตอนนั้น
อืม
อืม
ไม่มีเลยค่ะขนาดตอนดิฉันกลับนะทีมงานของไอ้ตีท้ายครัวเขายังมาบอกแม่จ๋าแม่อย่าคิดมากอย่าอย่าอย่านอนให้หลับนะนะยังเอาลูกชิ้นให้ดิฉันมากินที่บ้านเลยถ้ามันมีเรื่องจริงมันต้องไม่มีอย่างนี้จริงไหมคะ
พี่แพรรี่เขาบอกว่าที่ที่เขาสด
แม่แม่รู้สึกว่าอ่าที่เขาอัดคลิปให้แม่ขอโทษไปอ่ะแล้วเขาบอกว่าจะมาลงตอนเช้าอ่ะแล้วเขาไม่ได้มาลงตอนเช้ารู้สึกว่าเขาลงช้า
ลงลงค่ะแต่ลงช้าหน่อยเพราะว่า
อ่ารู้สึกว่ามันช้าไปไหม
ตอนที่ เขาเข้ามาขออนุญาตแม่แล้วว่าแม่น่ะนอนตื่นสายเพราะว่า นอนไม่หลับทั้งคืนจนมาสลบอะตอนหกโมงครึ่งแล้วสิบโมงโทรศัพท์ดังเอาทุกทีสำนักเลยโทรมาสัมภาษณ์ฉันนะแล้วก็เสร็จแล้วกว่าจะให้สัมภาษณ์อะไรเสร็จไลฟ์สดมาดูอ้าวเขาส่งไลน์มาขออนุญาตลงเพราะเขากลัวกฎหมาย
อืม
พี ดี พี เอ บอกแม่ขาขออนุญาตเอาคลิปลงได้ไหมคะบอกได้ค่ะ
ค่ะ
อืมแม่
เนี่ยความผิดของแม่เอง
อ๋อ
อย่า
แม่เรากลัวไหมว่าพอเราพูดถึงเขาเยอะๆเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องกลับว่าหมิ่นประมาท
เราไม่ได้หมิ่นประมาทเมื่อกี้นี้ที่พูดไปไม่มีข้อความใดหมิ่นประมาทแค่เล่าเหตุการณ์ที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่อยากจะทราบเหตุการณ์บอกว่าไม่มีเรื่องทะเลาะกันเป็นการแสดงกับท่าน
อ่า
คนที่ได้ประโยชน์คือเขาอย่างน้อยๆเนี่ยดังไปทั้งประเทศคนเข้าข้างทั้งประเทศเอ่อขายของกำไรดีขายได้ตั้งสองล้านกว่าบาทแต่ทางรายการก็ได้ประโยชน์ท่านคนรู้จักรายการภายในข้ามคืนทางมดดำได้ประโยชน์ไปแถลงข่าวหน้าคลินิกรับไปสามแสนสื่อตามท่านคะมดดำไม่มีสื่อตามมากี่ปีแล้วพอเป็นข่าวนี่สื่อตามเกือบยี่สิบช่องใครได้ประโยชน์แต่คนที่ฉันซวยที่สุดคือฉันเพราะคนจะมาตบฉัน และฉันโดนด่าทั้งประเทศ และเสร็จแล้วมดดำยังไปบอกอีกเมื่อคืนนี้บอกว่านางป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ฮะ
จริงไหมคะ
ถ้าซึมเศร้าตอนที่ที่ฉันน่ะโดนปิดสถานีจริงค่ะท่านฉันเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะตอนนั้นฉันเจ๊งไปยี่สิบห้าล้านแล้วฉันไม่มีเงินกินข้าวแต่ตอนนี้ท่านดูว่าดิฉันซึมเศร้าไหมคะ ไม่เป็นสติสัมปชัญญะครบมากค่ะท่าน
ค่ะ คุณแม่ล่าสุดเขาบอกว่า
อ่ะแล้วแล้วคือมดดำเขาได้มาไกล่เกลี่ยกับเราไหมครับเป็นคนกลาง
เขาโทรมาเพราะว่าพอพอเขาแถลงข่าวเสร็จนะฉันกำลังจะหนักฉันเลยลงมาไลฟ์สดด่ามันเลย
เรารับไหม อ่า
อ้าว
ด่ามดดำอีก
ใช่คือไม่ได้ด่าหยาบๆคายๆแค่บอกว่าไอ้ที่มึงไปบอกนะมึงตอมันไม่ได้ร้องไห้แล้วมึงบอกควบคุมกูไม่ได้มันไม่จริงอ่ะ
เออ
ก็มันไม่มีสคริปต์มันจะควบคุมไม่ได้ก็ต่างคนก็หัวเราะกันคิกคักมันไม่มีสคริปต์ค่ะมันจะควบคุมไม่ได้ยังไง
เออ
คุณแม่คุณแม่กลัวตีคนอื่นไปเรื่อยเรามันจะไม่มีงานไหมคะหลังหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ท่านขาดิฉันเนี่ยตกงานมาห้าเดือนแล้วค่ะท่าน
ค่ะ
วันที่สิบแปดนี้ดิฉันฟ้องไอ้คนที่ทำดิฉันตกงานอ่ะห้าสิบล้านกำลังจะยื่นฟ้องศาลแพ่งเมื่อวานดิฉันก็ฟ้องมันคดีอาญาไปแล้ววันที่สิบเอ็ดมกราคมฉันก็แจ้งความจับมันแล้วที่กองบัญชาการสอบสวนกลางแล้ววันนี้ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางจะให้ตำรวจนะคะจะเอาเรื่องนี้มาที่สนพญาไทแล้วก็ออกหมายเรียกมันเลยแต่ยังไม่บอกว่ามันเป็นใคร
ค่ะ
ให้มันเจอกันที่ศาล
คุณแม่แต่เขาบอกว่าแพรรี่เตรียมแจ้งความกลับ
เชิญเลยค่ะ มันไม่มีอะไรที่เราไปทำให้เขาอับอายขายหน้ามันเป็นการแสดงและคนที่ปล่อยคลิปพวกมันปล่อยไม่ใช่ฉันปล่อยเพราะฉันไม่ได้ถ่ายคนทำคอนเทนต์กับมันอหนุ่มกรรชัยบอกรู้ไหมว่าที่คุณทำแบบ bad พี อาร์ กูไม่ได้ทำค่ะคนที่ทำรายการเขาทำค่ะแม่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเขาเป็นคนปล่อยคลิปถ้าคุณคิดว่าอันนั้นมันทำให้คุณอับอายขายหน้าคุณไปปล่อยคลิปทำไมคะ
ค่ะแม่หลายคนบอกว่าถ้าเป็นการแสดงเนี่ยมันต้องมีสคริปต์มีต้องมีเตรียมไว้อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มีหรอกค่ะท่านเพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาชอบ real ค่ะท่านรายการไหนใช้สคริปต์รายการนั้นเจ๊งไม่มีเรตติ้งมันต้อง real อย่างเดียวนะคะทำไม TikTok มันเกิดทำไมคนหน้าใหม่ๆมียอดวิวเป็นแบบร้อยล้านวิวร้อยตั้งทั้งที่หน้าตาก็ขี้เหร่บ้าๆบอๆก็ยังดังเพราะเขาชอบความ real เพราะฉะนั้นทุกรายการเดี๋ยวนี้ไม่มีสคริปต์ใช้ความ real อย่างเดียว ค่ะท่าน
ณณตอนนี้แม่คิดว่าสิ่งที่เราแม่ได้ทำ
อุ้ย
แม่ได้ทำมามันมันถูกหรือมันผิด สิ่งที่แม่
คือคือกราบเรียนนะคะว่าเจตนารมณ์ของเราเนี่ยคือทำอย่างไรก็ได้ให้รายการเขาดังภายในข้ามคืน
ค่ะ
แล้วเราก็ซวยไงไม่คิดว่าเขาจะเล่นเราแรงเราตกเป็นเหยื่อของเขาว่าพวกเขาวางแผนว่าเดี๋ยวมึงออกไปเนี่ยไปไลฟ์สดด่าเลยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้นี่ทำคลิปขอโทษแล้วก็ไปโพสต์ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวในเพจเขาสื่อตามเยอะเขาก็แย่งกันไปลงข่าวทีนี้พรุ่งนี้ตีข่าวเลยโอ้โหดังระเบิดคนที่ได้คือใครรายการได้ ใช่ไหมอ่ะมดดำได้แพรรี่ได้ขายของขายดีคนรู้จักท่านขาขอความเป็นธรรมท่านเข้าไปดูย้อนหลังในเพจนะคะก่อนที่จะด่าดิฉันนะ ได้แค่หกหมื่นห้าคลิปหนึ่ง รีวิวก็ไม่มีคนดูแต่ครั้งนี้มาโอ้โหกระแสเปรี้ยงปร้างขายน้ำพริกไปสองล้านแปดเอาไปมัดผู้ชายสองล้านเลยค่ะ
คุณคุณแม่อย่าเพิ่งไปพาดพิงเขาเรื่องอื่น
เขาลงเองค่ะคุณเธอไปดูในเพจเขาลงเองนะคะฉันไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน ค่ะค่ะ
กับ
คือคุณไปดูในเพจเขาค่ะ
คุณแม่ ค่ะคุณแม่คุณแม่เออ
แม่กับกับสิ่งที่เขาเข้ามาต่อว่าคุณแม่น่ะณตอนเนี้ยแม่แม่อยากจะแม่รู้สึกเสียใจไหมหรือว่าแม่อยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของแม่หรือเปล่า
คือคืออย่างนี้นะคะท่านดิฉันน่ะร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วดิฉันผ่าตัดจมูกอันน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยหกชั่วโมงตอนนี้จมูกเน่าแล้วเหม็นมากแล้วก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเครียดนะคะท่านร้องไห้หกชั่วโมงอ่ะ
มันได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมแม่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการ
ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านเพราะว่าใครที่มันดัดจริตตอ บุคลิกคุณเป็นอย่างนี้ลูกคุณเป็นอย่างนี้คุณแสดงเลยเพราะประชาชนเขาต้องการดูความเรียวเขาไม่ได้ต้องการมาทำว่าเว้ยคุณลีน่าจังต้องดัดจริตตอทำเป็นแบบท่านมดดำแค่ท่านมดดำขานั่นมันความคิดของมึงแต่ถามประชาชนที่ดูว่าเขาอยากดูอะไร
เออ
ถึงแม้ว่าจะโดนด่าแต่ก็จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะแม่
ฉันบอกคุณ พี่สื่อมวลชนเลยนะคะทัวร์น่ะทำอะไรดิฉันไม่ได้ค่ะฉันเป็นแมวเก้าชีวิตอยู่มายี่สิบหกปีเน็ตไอดอลคนไหนมาแล้วบอกว่ากูดังกว่ามึงมึงตายหาไปหมดกูยังอยู่ค่ะ
คุณแม่คุณแม่
ทัวร์ทำอะไรกูไม่ได้
เออคุณแม่กลัวจะมีปัญหากับพี่มดดำไหมคะเพราะว่าเขาก็แบบ
เมื่อวานแม่บอกว่า
ไม่มีมดดำดีมากวันนั้นพอฉันด่ามันมันโทรมาทันทีเลยนะให้อาจารย์อุ๋ยโทรมาบอกแม่หนูหนูกราบขอโทษแม่แม่มีพระคุณกับหนูแม่ปั้นหนูมาตั้งสิบห้าปีหนูขอโทษจริงๆเดี๋ยวหนูให้เงินแม่อีกหมื่นหนึ่งก็โอนมาทันทีบอกแม่เดี๋ยวหนูพาแม่ไปหาหมอเพราะว่าหลังฉันก้มไม่ได้ไงมันเส้นเอ็นยึดเขาดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาดีแต่ฉันโมโหไงแบบทำไมมึงไม่เข้าข้างกูไปเข้าข้างแพรรี่เนี่ยแล้วไปบอกมันร้องไห้มันไม่ได้ร้องไห้
เออ เออ
นี่อีแจ็คอีกคนมึงเมื่อคืนออกออกแฉมึงก็บอกร้องไห้อย่ามาตอนกูอยู่ในรายการ
เออ
กูอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยจะมาตอนลูกน้องฉันก็เป็นพยานได้
ทุกเรื่องที่เกิดที่เขาบอกมามันไม่มีความจริงเลยเหรอแม่
ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ฉันตกเป็นเหยื่อเขามันคงแบบว่าเขาคงแบบบอกว่าเออเดี๋ยวมึงออกไปนี่มึงก็ไปไปไล่ด่ามันเนาะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าถ้าแพรรี่ทะเลาะกับฉันน่ะเรตติ้งมันพุ่ง
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะข่าวก่อนที่มันด่าฉันหยาบหยาบคายๆอ่ะอุ้ยคนก็ไปลงทุกช่องเลยนะเรตติ้งสิบกว่าล้านแล้วเอามันไปเป็นพิธีกร
อ๋อ
รู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเธอถ้าทำตัวดีนะเป็นคนดีนะ ไม่ได้ดังค่ะต้องด่าลีน่าจังให้มันจมดินไปเลยมึงจะได้เป็นพิธีกรทุกช่องแล้วทุกคนจะแย่งตัวแล้วมึงก็จะรวย
เราเราเราจะสามารถร่วมงานกับเขาได้อีกไหมครับผมกับแพรรี่
ได้ ฉัน
แต่เขาบอกเขาไม่อยากร่วมกับเราแล้ว
ก็ช่างหัวมันเพราะว่าฉันไปออกสองรายการไม่ใช่มันเชิญ
อ่า
มันไอไอครีเอทีฟรายการซุปตาพาตะลุยเขาเชิญฉันแล้วเขาเคยถ่ายฉันแล้วเรตติ้งอันดับหนึ่งคนดูสิบกว่าล้านมาเตอฉันสิบวันฉันก็เกรงใจอมรินทร์มีพระคุณปั้นฉันดังฉันก็เลยไป แล้วก็ช่องแปดแย่งซีนเฮียฮอนะปีหกศูนย์หกหนึ่งให้เงินฉันตั้งหลายแสนให้ฉันไปเป็นพิธีกรคู่กับพี่ตวยได้เงินจากเฮียฮอหลายแสนแล้วเป็นรายการเฮียฮอไม่ไปก็เนรคุณฉันก็ต้องไปพี่ไม่ได้มันเชิญนะคะถ้ามันเชิญให้ล้านหนึ่งก็ไม่เอาค่ะ
คุณแม่กลัวว่าพอภาพพอภาพคุณแม่เป็นแบบเนี้ยคนจะไม่กล้าจ้างงานไหมคะ
แม่คิด
ช่างหัวมันเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีงานตกงานมาห้าเดือนแล้ว
ไม่แคร์อะไรแล้วหรอ
ไม่แคร์แล้วเดี๋ยวมันจะตายแล้วไงหกสิบสี่แล้วไงท่าน
เออแม่คิดไหมครับว่าสิ่งที่เราพูดไปวันนี้บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดเราอยากอธิบายอะไรเขาไหมหรืออยากจะบอก
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ได้มาให้กูแดก เพราะใครๆก็คิดว่ากูชั่วอยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
กูพูดอะไรมันก็ไม่มีใครเชื่อ
เออเออ
ไอ้นั่นมันพูดอะไรเชื่อมันทั้งประเทศสื่อก็เข้าข้างมันหมด
เออเออ
แล้วยิ่งมันอยู่สองช่องใหญ่เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ย ช่องเขาก็ต้องเข้าข้างใช่ไหมลงข่าวพาดหัวก็ว่าฉันน่ะไม่ดี
อืมแต่ว่ายืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเราสติสัมปชัญญะครบถ้วนที่เราไลฟ์สด
ครบถ้วนไม่บ้า
โอเค
ไม่บ้าจริงๆค่ะเอาเอาไปตรวจได้เลยเพราะว่าดิฉันเป็นทนายความค่ะท่าน
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้าเนี่ยเมื่อวานไปแจ้งความได้เหรอ
อ่า
ท่านไปดูคลิปฉันสั่งพนักงานสอบสวนแล้วคุณต้องพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้พนักงานยังพิมพ์ไม่เป็นฉันสอนเขานะคะ
นอกจากแพรรี่ที่เราจะแจ้งความแล้วแล้วคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเราอะครับ
ไม่ฟ้องเพราะมันไม่มีเงินไม่ให้ค่าพวกเกรียนคีย์บอร์ด
อ้าว
อ่า
ไม่เอาเลย
ไม่เอามันไม่มีตังค์จ่ายเราไงเสียเวลาค่ะท่านนี่อยากดังต้องทะเลาะกับคนดัง
เสียเวลา เอออ่ะวันนี้ได้พูดทุกอย่างแล้วสบายใจไหมครับกับ
อืม ดีใจมากเป็นเป็นต้องจำไว้ว่าเป็น ประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็เป็นเกียรติยศกับชีวิตที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านทั้งน้องๆทั้งหลายที่เมตตาแม่เนาะอันนี้จะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่นะไม่เคยแถลงข่าวนี้ครั้งแรกในชีวิตนะแล้วพวกท่านมากันเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่ แม่ตายไปแล้วแม่ก็นอนตาหลับขอกราบขอบพระคุณสื่อๆทุกท่านที่ไม่ได้แบนแม่เลยขอบคุณค่ะ
ยังยังมีอะไรคาใจไหมแม่ที่ยังพูดยังยังพูดไม่ได้ไม่หมด
หรือจะมีอะไรบอกแพรวัตแพรรี่ไหมครับ
แพรรี่ไหม
เอ่อแพรรี่คนเรานะคะคุณเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องใหญ่ด้วยอมรินทร์ก็อันดับหนึ่งช่องแปดก็อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพเขาจะไม่ไปโพสต์ด่าใครหยาบหยาบคลายๆทั้งวันเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลพิเศษบุคคลหนึ่งมีจรรยาบรรณมีวิจารณญาณมีคุณธรรมเพราะสื่อคือกระบอกเสียงของประชาชนแล้วส่วนที่บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะแบนแบนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสื่อทุกท่านนี่คือผู้มีเกียรติผู้มีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีวิจารณญาณไม่มีใครที่คุณมาสั่งให้เขาแบนได้เขาจะทำข่าวก็คือหมายความว่าต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วข่าวนั้นประชาชนสนใจแล้วทำไปแล้วเนี่ยมีเรตติ้งไปสั่งเขาแบนไม่มีใครเขาฟังคุณหรอกค่ะเพราะพวกนี้สื่อท่านท่านทุกนี้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีทุกคนเพราะว่าฉันอยู่ร่วมกับน้องๆเหล่านี้มาเนี่ยในวงการในยี่สิบหกปีฉันรู้ว่าน้องๆทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครก็สั่งไม่ได้ค่ะ